ไปใหญ่แล้ว พี่บุญนำอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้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 
เสียงคุ้นๆนะเนี่ย
เฮ้ย
เองกบไหม
มึงจะเล่นมุกมากเลยจะนอน
ต้องแค่นี้เนาะ
กูก็รับมุกให้มึง
พี่บุญนำพี่บุญนำจ๋า
อ้าว
พี่มาช่วยฉันแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะ พี่ช่วยเธอ
งั้นเรารีบไปกันเถอะนะจ๊ะฉันไม่อยากแต่งงานกับเจ้าเลย
เธอเดี๋ยวก่อนนะจ๊ะ เธอมาอยู่ที่นี่ยังไงจ๊ะเนี่ย
ฉันถูกเจ้าแซจับตัวมานะสิ
อาจจะได้จับตัวเธอมางั้นเหรอ
ใช่แล้ว
ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ
จ้ะ
ที่พี่มาวันนี้ ก็เพื่อต้องการจะมาตามหาเธอ
ฉันรู้อยู่แล้ว
ข้ามเขาตั้งสามร้อยสี่สิบห้าลูก
โอ้โห
พี่เดินมาเพียงคนเดียว
จ้ะ
ตากแดดตากลมมาเพื่อเธอ
เอา
เพื่อจะตามเธอกลับแผ่นดิน ไปกับพี่นะ
ไปจ้ะ
จันทรา ก็ไม่ต้องกลัวกุสุมาอยู่ที่เมืองพี่
เออสมา
เรื่องอะไรวะเนี่ย
เราต้องอยู่ด้วยกัน
จ้ะ
ไอ้สองพิญญา มันกับพี่จะต้องตายไปข้างหนึ่ง
ตายแน่ ตายแน่
เจ็บ ใจ
เออ
คนรักโดนรังแก ข้าจะเผา
เดี๋ยว
เมืองแปร ให้มันวอดวาย
แปลไหนเนี่ย
บางละจันบางละจันบางละจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง
บางละจัน
บางละจันบางละจันบางละจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง
ค่ะ สาวบางโพมันก็จริงๆอ่ะ
อีดัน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 
สาวบางโพมันก็จริงๆอ่ะ
อีดัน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 
ยิ้มมีเสน่ห์แก้การบอกค่ะทำให้ไรสวยไปทุกสิ่ง
ลงอีดัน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 
รูปทรงสง่าหน้าตาอย่างที่สิ่งใดมาเทียบเทียบสาวบางโพ
อีดัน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 
ออกนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขายังวัดไม่จบเลยนะ
ไม่ต้องวัด จะนอน
นี่รบกวนคนนอนเลยเนี่ย
ไปไปไปพี่ไปแล้วเดี๋ยวพี่รอตรงนี้
ยังยังยังไม่จบเพลงเลย
ไปไปไปก่อนเดี๋ยวมาใหม่
จ้า
เออดีใจด้วยนะ
จ้า
เหมาะกันดีอ่ะ
น่ารัก
สาวบางโพ
ดีจังเลยลูก
ไอ้ผัวปัญญาอ่อนเลย
น่ารัก น่ารักฟุ้งฟิ้งจะตาย โอ้โหทำไมล่ะอิจฉาหรือไง
ป้าไม่ได้อิจฉาหรอก
แล้วของเธอเนี่ยอยู่ไหนของเธอน่ะ
ไม่รู้ไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ล มพัดตึ้ง ตึ้ง ตึ้ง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 จากภูกระดึงสู่เมืองเลยยังจำคำที่ไทยเอ่ยว่าน้องเคยบอกคิดลืมกัน ลมพัด โอ้ยปวดเอวเว้ย
จำได้เลยแม่
โอ้ยปวดคอเว้ย
ตึ้งตึ้งเนี่ย
มึงไม่ห้ามกูจะติดดาวอยู่แล้วเนี่ย
นะ
เอามึง
นะ
ตึง เฮ้ย
นะจริงเหรอเนี่ยนะ
เอ้านะไงนะมาพร้อมลมเลย
นะจ๋า
โอ้โหมานี่มานี่ไหน
โอ๊ย
มาอยู่ได้ยังไงเนี่ยฮะ
โอ๊ยไปหายไปไหนมาคิดถึงอ่ะหนัน
ก็ออกตามหาปลาหนันอยู่
หนันหนันคิดถึงนะนะ
นี่ ใครพามาที่บอกพี่มา
ก็ไอ้ไอ้ไอ้เจ้าอ่ะเจ้ามันจับตัวฉันมา
เจ้าชื่ออะไรอ่ะ
ที่ชื่อ อัศนัยอ่ะที่มันที่มันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เหรอ ไอ้ที่อ๋อเป็นง่อยอ่ะ
เออ
โอ้โหมันจับปลาหนันมาที่นี่
นะนะต้องช่วยนะ
มันให้ปลาหนันทำอะไรเนี่ยมันจับมาที่นี่ฮะ
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยมันจับมารวมกันหมดเลยเนี่ย
โอ้โห โอ้โหแต่ละคนดูนี่เนี่ย
ทำไม สวยแล้วสิ
โอ้ยนี่สั้นสั้น
ว่าแล้วคนอื่นนะ
ไม่น่าว่าคนอื่นอีก
นะนะช่วยนะนะช่วยหนันนะ
โอ้ยนะ นี่นี่นี่ เดี๋ยวพี่ช่วยเองปาหนัน ไอ้นายทำมากเกินไปแล้ว มันกับพี่ต้องตายกันไปข้างหนึ่งรอที่นี่เดี๋ยวกลับมารับอยู่นี่ก่อนนะ
มานะมานะมารับนะ
ลงปัน
ไปไม่ธรรมดาซะด้วย
ลง เรา ลงลอยถอยถอยถอยหนีสี่ปัดเงา
เรื่องอะไรวะเนี่ย
ลิงชิงว
บ้าหรือเปล่าเนี่ย
ี ชิงชิงเฮา ลิงเห่าด้วย เฮาเฮาเฮา เฮาเฮา
ห้องห้องโป๊
เอ๊ะตบมือให้กับหมาหน่อยแล้ว เออเป็นกางเกงใหม่ของหมาแล้วเว้ย
เออ
ยิ่งกว่าพี่นะเนี่ย
หมอดีอ่ะ
ไหวไหมเนี่ย พี่เก่งมากเลย
ในไปชักอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
เออ
ดูแต่ละคนสิเนี่ยไปไม่ธรรมดาทั้งนั้นเลย
หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานผมไม่เที่ยวท่าข้ามเมื่อวานผมไม่เที่ยวท่าข้ามมีคนมาถามมาสอนรามใช่ไหมเนี่ยหนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย เมื่อวานผมไม่เที่ยวท่าข้ามโอ้โอ้
เฮ้ย หนุน ชักแล้วเนี่ย ตีพี่แล้ว
มาสอนรามใช่ไหม
พอแล้ว ร้องแล้วร้องอีกร้องล่ำลือ
ทำไมร้องก็ผิด
เจ้าพี่ อะไรเนี่ยว่าฉันงงไปหมดแล้วเดี๋ยวคนโน้นไปเดี๋ยวคนนี้มายังไงเนี่ยเพคะ
จะบอกให้นะ ไม่ต้องงงด้วยที่เป็นได้ทั้งสามร่างเนี่ยก็เพราะว่า
ฮะสามร่างสามร่าง
เรื่องวัสนัยนะมีแหวนอยู่วงหนึ่งได้มาจากพระอาจารย์
แหวน
ใช่แล้ว
แหวนอะไรกันเพคะ
แหวนวงนี้แหละ
นั่นสิเพคะ
เป็นแหวนศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญเลยพระอาจารย์ได้บอกเอาไว้ถ้าหากว่าเราอัศนัยอยากจะเป็นเจ้าแต่ว่าต้องอยู่ใน ล่างง่อยเนี่ยต้องสวมนิ้วชี้ถ้าจะเป็นบุญนำเด็กวัดต้องสวมนิ้วก้อยแต่ถ้าจะเป็นขุนโจรกฤษณะต้องสวมนิ้วนาง
แล้วก็ เป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้เหรอเพคะเจ้าพี่ผม
ได้นะคะ
เป็นไปได้
ไม่เชื่อหรอก
นั้นคนหนึ่งก็ไม่เชื่อ
เป็นไปได้ เป็นไปได้เนี่ยเล่นจะจบเรื่องแล้วเนี่ย
เนาะ
ถ้าไม่เชื่อนะเนี่ยเดี๋ยวปรบมือสามครั้งออกมาครบเลยถ้าบุญนำทั้งโจรกฤษณะ
ไหนลองตบมือดูซิจะมีออกบ้างไหม
ไม่อยากจะเชื่อเลย
สามครั้งนะ
เอาเอา จะได้เจอไหมเนี่ย
โอ้โห ไม่เกี่ยวกันเลยอะน้องนะ
ไม่ได้ เออ
ไม่เห็นจะมีอะไรเลย โกหกแล้ว
อะไร โอ้โหเดี๋ยวเกี่ยวตาบอด นั้น
เฮ้ย
อืม
จริงด้วย
เห็นไหม
มานี่มานี่มานี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
นะ